สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หกเก้าแปดห้า Tarot Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ที่จะทำขึ้นมานั้นเป็น topic ที่มีชื่อว่าใครแอบชอบคุณอยู่ลึกๆ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานรวมไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ขอบคุณเสมอที่คุณใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าคุณพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มกับไพ่สำรับนี้กันเลย ไอจะไม่ใช้พลังงานของคุณนะคะ เราจะมาดูกันเลยว่าใคร แอบชอบคุณอยู่ลึกๆเขามี บุคลิกลักษณะนิสัยใจคอตำแหน่งหน้าที่การงานเป็นอย่างไร เยอะไปนะเยอะไป ขอดู บุคลิกภายนอกของเขา สามใบ เดท บุคลิกเดท น่าเกรงขาม ไม่เปิดเผยตัวตนที่แท้จริง ลางสังหรณ์แม่นยำ มีความไอมีความรู้สึกว่า คือถ้ามองแค่ภายนอกอะถ้าลักษณะคนที่สายจิตวิญญาณมองกันเนี่ยคือจะจะเดาทางกันออกอะแม้ว่าจะปกปิด ข้างในสักแค่ไหนก็ตามนะเหมือนผีเห็นผีได้เลยนะ มีอำนาจนะคะดาบเนี่ยน่าจะบุคลิกภายนอกนี่น่าเกรงขามนะ คือเวลาดุนี่จะเงียบ Justice บุคลิกภายนอก เขาไม่ทำอะไรที่มัน ไม่เคารพกฎกติกามารยาททางสังคมอะ พูดจริงทำจริงนะแต่ว่าจะเป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆแต่ถ้าพูดออกมาก็จะมีน้ำหนักเยอะโอ้ดาบออกมาสองเลยนะบุคลิกภายนอกอะ บุคลิกภายนอกมีความ balance ในตัวเองรูปร่างหุ่นสัดส่วน ขอสามใบใต้สำรับหนึ่งใบสองถ้วยซะงั้น เออเป็นคนที่เจรจาพาทีแบบออมชอมเห็นเห็นจะเป็นลักษณะดุลักษณะ เอ่อนิ่งๆนะหน้าเกรงขามอย่างเงี้ยแต่ว่า ลักษณะเขาเน่ะเป็นคนที่ไม่มีพิษภัยกับใครก่อนนะคะแต่ถ้าเกิดว่า เขาเป็นฝ่ายที่โดนรังแกโดนถูกทำร้ายอย่างเงี้ย คนคนนี้เอาเรื่องหน้าดูนะบุคลิกภายนอกที่ไม่ใช่ไม่ใช่จัดการด้วยตัวเองด้วยสารเตี้ยนะ เขาจะเป็นคนที่มีเหตุมีผลนะคะ จะเป็นคนที่มีมีมาดมีลุคของเขาที่ทำยังไงก็ได้ที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าต้องระวังตัว หรือไม่ก็การจัดการของเขาก็คือว่า ทำโดยวิธีการที่พึ่งนะคะผู้ที่มีปัญญาพึ่งผู้ที่มีความรู้ทำแบบถูกต้องนะคะตาม ตามกฎตามเกณฑ์ตามหลักการก็ว่ากันไปนะคะแต่ว่าจะมาในลักษณะมาดที่แบบมีความออมชอมนะคะมีมนุษยสัมพันธ์ดี แต่ไม่ใช่คน friendly หรือว่าจุกจิกจู้จี้จุนจ้านอะไรอย่างเงี้ยนะเห็นแบบพลังงานแบบเหมือนขี้เล่นใช่ไหม ก็ก็จะมีบ้างบางครั้งนะคะ ส่วนใหญ่จะเงียบขรึมนะจะดูบางคนถ้าไม่รู้ใจก็จะมองว่าเป็นคนดุ บุคลิกภายนอก เขาเกี่ยวพันอะไรกับคุณ เขาเป็น The Sun คนคนนี้ ให้แสงสว่างให้ชีวิตใหม่กับคุณได้เลยนะ ให้แหล่ง แหล่งทรัพยากร แหล่งพลังงานอะเวลาคุณทุกข์เวลาคุณเศร้า คุณนึกถึงคนคนนี้แล้วคุณจะรู้สึกว่า ทุกปัญหามีทางออกอะ เป็น The Sun ในชีวิตคุณอะ เป็นหนึ่งถ้วยในชีวิตคุณ เป็น The Empress ในชีวิตคุณคนรักคุณแหละ คนที่คนนี้คือผู้ให้ อืม แอบชอบคุณอยู่ลึกๆหวังดีปรารถนาดีกับคุณแต่ไม่แสดงออกคนที่อยู่ในครอบครัวคุณอ่ะ อืม หรือไม่ถ้าเป็นองค์กรเดียวกันก็คือคนที่ปรารถนาดีกับคุณคนที่มีพลังงานนุ่มนวลอ่อนโยนคนที่มีความเมตตานะคะมีพลังงานของเฟมินีนมีความละเอียดลึกซึ้งอยู่ในตัวไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ตาม พลังงาน The Sun เนี่ยแล้วเป็นพลังงานที่ดูเหมือนเขากับคุณเนี่ยเข้าใจกันมีลักษณะบุคลิกนิสัยใจคอน่าจะ เข้ากันได้อะเข้ากันง่ายคล้อยตามกันได้เข้าใจกันง่ายอะไรอย่างเงี้ยมองตาแล้วรู้ใจมีท่าทางมีบุคลิกอะไรคล้ายๆกันหรือเปล่านะคะเหมือนแฝดนะ อืม มี มีในลักษณะเรื่องงานเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะเกี่ยวข้องทางงานด้วยเกี่ยวข้องทางครอบครัวหรือองค์กรด้วยก็ได้สิบถ้วยเนี่ยนะ ทำให้คุณ มี มีการมองเห็นอนาคตของตัวเองว่า เมื่อมีคนคนนี้เข้ามาในชีวิตแล้วอ่ะ คุณเห็นการเติบโตของตัวเองการที่จะมีโปรเจกต์เยอะแยะมากมายในในชีวิตของตัวเองเลยแหละคนคนนี้มาให้พลังให้ความหวัง ให้บางสิ่งบางอย่างให้คุณได้เชื่อมั่นว่าคุณจะไปต่อได้คุณสามารถ มีสมมติว่าคุณมี limit ของคุณอะประมาณห้าแต่ว่าคนคนนี้เข้ามาในชีวิตคุณคุณสามารถมองเห็นอีกเส้นทางหก เจ็ด แปดอะไรอย่างเงี้ยได้ ทำให้คุณมีไฟมีพลังในการใช้ชีวิตมากขึ้น นะคนคนนี้ ขอดู ตำแหน่งหน้าที่การงานหน่อย เขาทำงานเกี่ยวกับอะไรตำแหน่งแบบไหน บางคนนะแบบ เป็นในลักษณะ entertain เป็นในลักษณะที่เอ่อฟรีแลนซ์นะไม่ผูกพัน ไม่ผูกพันกับบริษัทไหน หรือบางทีเขาอาจจะมี งานประจำของเขาแต่ว่าจิตใจจิตวิญญาณของเขาเนี่ยเขาชอบงานที่สองมากกว่า งานที่เหมือนรับงานข้างนอกมาทำที่บ้านงานอดิเรกถึงจะเป็นถึงจะเป็นงานที่เอ่อไม่ค่อยเอ่อมั่นคงแต่ว่าเวลารับมาทีนะมัน โอ้มันเยอะมันตุ้มนึงรับแค่ปีสองปีเออรับแค่ปีละสองสามครั้งก็แบบสบายแล้วอะไรอย่างเงี้ย ได้เยอะกว่างานประจำอีกแบบนี้ก็ได้นะคะ เขาเขาชอบงานที่อิสระนะบางทีเขาอาจจะเปิดร้านแบบตัดขนน้องหมา รับเฝ้าดูน้องหมาอาจจะมีเปิดโรงแรมน้องหมาอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือจะเปิดโรงแรมสักสิบห้องนะคะไว้ให้กับผู้ที่มีน้องหมามีหมาสุนัขนะคะมีน้องหมาแต่ว่าพวกเขาต้องเดินทางไป ที่อื่นก็ไม่รู้ว่าจะฝากใครดีก็เอามาฝากไว้ในโรงแรมเขาอาจจะมี hotel สำหรับหมาสำหรับสุนัขนะคะดูแลให้เจ้าของที่เขาไม่มีเวลาดูแลถึงเวลากลับมาเขาก็มารับกลับไปอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นงานแบบนี้ก็ได้นะคะ จะมีงานเกี่ยวกับการ แต่งรถแต่งล้อรถนะคะ มีการเคลื่อนไหวขับเคลื่อนการเดินทางนะคะการงานเขาแต่ว่า จะเป็นธุรกิจค่อนข้างใหญ่นะดูวิวมาเนี่ยน่าจะโคกับ เป็น business ขนาด กลางถึงขนาดใหญ่อ่ะ ซ่อมมอไซค์ได้ไหม ก็ถ้าเกิดว่าเป็นการที่เอ่อเปิดร้าน แล้วก็เป็นเจ้าของที่มีมาตรฐานคือไม่ได้ทำเหยาะแหยะไม่ได้ทำเล่นๆน่ะก็ได้เช่นกันนะคะ อืมอาชีพเกี่ยวกับ drink เกี่ยวกับเครื่องดื่มแบบเนี้ยก็ได้ นะคะ เน้นไปทางเครื่องดื่ม งานของเขาอาหารนะคะเน้นไปทางแบบ ถ้าเป็นอาหารก็ลักษณะที่แบบมีน้ำเยอะๆมีต้มมีแกงมีอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าที่จะเป็นผัดหรือทอดอย่างเงี้ยค่ะ อ่าจะเป็นงานในด้านของธุรกิจกฎหมายธุรกรรมต่างๆนะคะเอกสารเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ข้าราชการทหารตำรวจแบบนี้ก็ยังได้เลย เยอะไปไหมกว้างไปไหมเนี่ย เป็นคนที่มีไฟในการเรียนรู้อยู่เสมอนะคะ งานเขาเกี่ยว เกี่ยวกับความมั่นคงนะคะทางรักษาสมดุลทางครอบครัว จะเป็นงานที่ ไม่ทำให้ครอบครัวแตกแยก จะเป็นงานที่มีศีลธรรมนะคะ จะเป็นงานที่แบบว่าถ้าเกิดว่า ตัวของเขาเอง หรือว่ามีบุคคลที่สามสี่ห้าเข้ามา ปลุกปั่นหรือว่าทำให้ครอบครัวแตกแยก หรือว่าห้างร้านแตกแยกเนี่ยเขาจะไม่ไม่เอาด้วย เขาจะเน้นเป็นลักษณะที่ถ้าเป็นในงานขององค์กรก็คืออยากให้ผู้คนไม่ขัดแย้งกันนะคะ จะเป็นในลักษณะงานที่มีแต่ความ <coughs> ความมีความถูกต้องเข้ามาเกี่ยวข้อง มีการขับเคลื่อนนะคะ ไม่หยุดอยู่กับที่ เป็นงานเกี่ยวกับการอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ด้วยหนึ่งถ้วยเนี่ยนะ มีเมตตาจิต มีความบริสุทธิ์ใจ มีความจริง แล้วก็มีไฟในการทำงานรักกันเสมือนครอบครัว แล้วก็ ในงานนั้นก็คือมีความกล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงด้วยนะคะ กล้าดูแลอะไรอย่างเงี้ย นี่คือพลังงานของเขา ก็เยอะอยู่นะ หน้าที่การงานไปแล้วนะคะ เอ่อขอดูความแตกต่างระหว่างเขากับคุณ คุณกับเขามีความแตกต่างอะไรยังไงกันบ้าง ความแตกต่างที่หนึ่งคือ The Star แสดงว่าต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีชื่อเสียง อีกฝ่ายหนึ่ง ธรรมดามาก หรืออีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคือ โดดเด่นนะคะ ในสถานที่แห่งนั้น อีกอีกฝ่ายหนึ่งคือ อืม ไม่มีใครมองเห็นอะเออ อีกคนอยู่ในสปอตไลท์ อีกคนอยู่ในมุมมืดอยู่เลย อืม ความแตกต่างสองถ้วยนะคะ สองถ้วยคือความแตกต่างที่ไม่เหมือนกันเลยคนหนึ่ง ได้อะมีแต่คนห้อมล้อม มีแต่คนรัก มีแต่คนรู้จัก อีกคนนึงจะบอกได้ว่า <laughs> คุณอาจจะคิดว่าจะบอกได้ว่าอีกคนนึงมีแต่คนเกลียด <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ คือ อีกคนนึงอ่ะมีชื่อเสียง แล้วก็มีคนรายล้อม แล้วก็รายล้อมด้วยความรักนะคะ เดี๋ยวมีนู่นนี่นั่นมาฝาก มีแต่คนอยากรู้จัก มีแต่คนอยากจะเป็นเพื่อน อีกคนนึงอาจจะ ก็ถ้าเกิดเขาเป็นคนดุอ่ะ ก็ไม่มีใครที่จะกล้าเข้าใกล้ ไม่ใช่มีคนเกลียดนะ แค่ไม่กล้าเข้าใกล้อ่ะ เออ คือความแตกต่างอ่ะ อีกคนนึงผู้คนเข้าหาเยอะ อีกคนนึงคือผู้คนต้องระวังตัวไว้ก่อน เอ๊ะ ดูทิศทางลมก่อนนะ อารมณ์เป็นยังไงบ้าง โอ้ the world ทั้ง star ทั้ง the world เลยนะ พลังงานคือแตกต่างนี่ทำให้ไอนึกถึงก็ต่างชาติต่างภาษาได้เลยอ่ะ อืม โซเชียล อีกคนนึงเก่งในด้านของ ท่องเที่ยวในโลกโซเชียลนะ จะเก่งมากเลยทีเดียว อีกคนนึงคือไม่เอาโซเชียลเลย อีกคนพูดภาษาได้หลายภาษา อีกคนคือสองภาษาก็พอแล้ว ความแตกต่างหรือไม่ก็เป็นหุ่นก็ได้นะ อีกคนหุ่นดีมากนะ สมสัดส่วน สูงเพรียวนะ หุ่นดี ส่วนอีกอีกฝั่งหนึ่งก็อาจจะผอมเกินไป หรือว่าอาจจะ อวบเกินไปอ่าผิวอย่างเงี้ย อืม ต่างกัน ความแตกต่างหนึ่งถ้วย คนหนึ่งทำอาหารอร่อย คนหนึ่งทำอาหาร พอทานได้ คนหนึ่งจิตใจดีบริสุทธิ์ อีกฝั่งหนึ่งก็คือ คือต้องทันเกมสิบแปดมงกุฎนะ ก็เลยอาจจะมองโลกกันคนละด้านนะ อืม นะ อีกฝั่งหนึ่งคือชอบโต้เถียง ชอบดีเบต อีกฝั่งก็น่าจะ ใจนั้นรักสงบ <laughs> ชอบรักสงบ อีกคนหนึ่งก็คือชอบรบนะ ความแตกต่าง โอ้ Devil ใต้สำรับ ใดๆแล้วก็คือมี passion อะ อันนี้คือใต้สำรับนะ ไม่ใช่ความแตกต่าง เปิดห้าใบแล้วใต้สำรับ คือเพราะความแตกต่างอย่างเนี้ย มันทำให้ ดึงดูดกันหรือเปล่านะ มันมีอะไรผูกพันกันไม่ให้ไปไหนจากกันได้เลยนะคะ แต่ทีนี้เรามาดูซิว่า อันนี้คือความแตกต่างนะ แล้วความเหมือนล่ะ คุณกับเขาอ่ะ เออ กับคนคนเนี้ย คนที่แอบชื่นชอบคุณอยู่ลับๆเนี่ย มีความ ความเหมือนอะไร อ่า เหมือนกันตรงไหนบ้างนะคะ ขอความเหมือนหน่อย สักห้าใบแล้วใต้สำรับอีกหนึ่งใบ ที่คุณกับเขาเหมือนกันมากเลยคืออะไร Hangman ทำไมออกเยอะจัง The Magician เออ ขอแบบจับเองได้ไหม ขอจับเองนะ สองเหรียญ ทำอะไรได้หลายอย่างในเวลาเดียวกัน หมุนเงินเก่งเหมือนกัน แล้วก็ต่อให้จะอยู่ภายใต้ความกดดันสักแค่ไหนก็สามารถโปรยยิ้มได้ ก็สามารถที่จะทำให้ผู้คนรอบข้างหรือศัตรูคู่อริมองไม่เห็นว่าคุณเครียดอะไม่เครียดให้ใครเห็นนะ หนึ่งเหรียญ คนมีทรัพย์สมบัติเป็นคนมีจะกินอะเออ มีอันจะกิน ไม่ได้เดือดร้อนทางไฟแนนซ์ แล้วก็เป็นคนที่มีโอกาสนะ มีโอกาสใหญ่ๆเข้ามาในชีวิต ที่อาจจะมาพร้อมกันหรือเปล่านะ มีมีมูลค่าในตัวเองอะเป็นคนที่มีทรัพย์อยู่ในตัวนะคะ ทรัพยากรทรัพย์สินก็ว่ากันไปนะคะ ชอบช่วยเหลือชอบแบ่งปันมีน้ำใจ นะ เป็นคนมีน้ำใจเหมือนกัน ผู้ให้ judgment นะคะ เวลาเสียงดังอ่ะ คือจะมีจะมีมุมที่ถ้าได้ ถ้าถ้าได้เสียงดังหรือว่าถ้าได้ให้ข้อคิดให้แง่คิดใครแล้วเนี่ย จะเป็นประโยชน์ต่อคนรอบข้างมากๆนะคะ อ่า The Star เอ้าเมื่อกี้นี่อ่ะ แสดงว่า The Star ที่ออกมาเมื่อกี้ในความต่างก็คือว่า อาจจะโดดเด่นกันคนละแบบ ทีนี้มันมีความเหมือนของ The Star ที่มีมาเหมือนกันก็คือว่า The Star ฝั่งหนึ่งอาจจะโดดเด่นอีก สมมติว่าคนหนึ่ง สมมติว่าในรั้วมหาวิทยาลัยใช่ไหมคะ คนหนึ่งเรียนเก่ง แต่ แต่อาจจะไม่ได้สวยไม่ได้หล่ออะไรมาก หน้าตาธรรมดามาก แต่ว่าเรียนเก่งมาก แต่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะสวยหล่อมาก อ่าแต่ว่าเรียนปกติ แต่คนที่สวยหล่อมากเนี่ยอาจจะเป็นดาวเป็น ผู้ที่ได้ทำกิจกรรมเก่งอ่าอาจจะอยู่หน้าเวทีตลอดเวลานะคะนะร้องเล่นเต้นรำอะไรอย่างเงี้ย แต่อีกฝั่งหนึ่งอาจจะไม่ได้เก่งในทักษะในการร้องเล่นเต้นรำแต่ว่าจะเป็นทักษะทางวิชาการคือจะโดดเด่นกันคนละแบบอย่างเงี้ย แต่มีความเป็น star เหมือนกันแต่แค่ star กันคนละด้านนะคะ ใต้สำรับคือ มีพลังงานที่เวลาทำอะไรทำจริงมุ่งมั่นเหมือนกันให้ทำอะไรแล้วเป็นเหมือนมืออาชีพเลยต่อให้ได้ศึกษาแค่แป๊บเดียวก็ตามจะทำได้แบบดีมากอะระดับค่อนข้างแบบ มีฝีมือเหมือนพรสวรรค์ด้วยพรแสวงด้วยอะค่ะ นะคะก็จะประมาณนี้นะพลังงานผู้ที่ แอบชอบคุณอยู่ลับๆนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกการติดตามไม่ว่าจะเป็นในด้านของการกดไลค์กดแชร์การที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบแล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้แต่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มาขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคยแล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทั้งด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไปสำหรับคลิปในขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ